สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเปิดกระเป๋า Mulberry Alexa ของพลอยกันค่ะ ค่ะ Mulberry Alexa ใบนี้ของพลอยนะคะ ก็เป็นเป็นตัวที่เป็น Re-edition นะคะ ก็คือที่เพิ่งมาเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ นี้เองค่ะ ที่มีการจองถล่มทลายนะคะ มีชื่อที่ waiting list สองร้อย คิว อย่างที่เขาพูดกันนะคะ คือตอนนั้นเนี่ยคืออยากได้ของก็คือไม่ได้ของค่ะ ของมาเขาจะให้คนจองก่อน แล้วนี่นะคะพลอยก็คือได้มาหนึ่งใบค่ะทุกคน นี่ค่ะ เออใบนี้นะคะเป็นไซส์ regular ค่ะ เป็นสี charcoal นะคะ ส่วนหนังเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นหนังวัวปั๊มลายค่ะ ที่ Mulberry นะคะเขานิยมที่จะเรียกว่า Deep Emboss ค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นหนังวัวปั๊มลายนะคะ ซึ่งก็จะตอนนี้ค่ะ เหมือน Mulberry เนี่ยเขาก็จะมีเอ่อมี Alexa เนี่ยค่ะ ด้วยกันทั้งหมด สาม ไซส์พลอยเนี่ยนะคะ ตอนนี้มีสองมีมีสองไซส์ค่ะ ก็คืออันนี้นะคะ จะเป็นไซส์มินิค่ะ เนี่ยค่ะ ใบเท่านี้นะคะ เทียบกัน อันนี้คือไซส์มินิ แล้วก็ของพลอยเนี่ย ใบนี้ที่เราจะมาเปิดกันเนี่ยค่ะ ก็คือไซส์ regular ไซส์ regular เนี่ย เวลาเรียกก็คือเรียกว่า Alexa อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยก็จะเป็นมินิ Alexa แล้วก็อีกใบที่พลอยไม่มีนะคะ ก็คือ Oversize Alexa ค่ะ จะใหญ่กว่านี้ค่ะ เรามาดูกันค่ะ เอ่อ Re-edition คราวนี้นะคะ กับ Alexa ในตำนานของ Mulberry นะคะ ที่มีการ discontinue ไปเป็นเวลา สิบ ปีเลยนะคะ น้องกลับมาใหม่ค่ะ พร้อมการปรับโฉมนิดหน่อยค่ะ ดูง่ายๆนะคะ ที่หูจับค่ะ หูจับนะคะ ปัจจุบันนะคะ ก็จะเป็นเป็นหนังถักค่ะ เป็นหนังถักอย่างนี้ค่ะ จับเนี่ยค่ะ จับพอดีมือนะคะสำหรับพลอยอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าของพลอยเนี่ยด้วยความที่เป็นหนังวัวปั๊มลายค่ะ ใบเนี้ยเขาจะแข็ง คือหูแข็งแข็งกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหนังเนี่ยค่ะ หนัง full grain นะคะ เนี่ยหนังทั่วไปส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นหนัง full grain เนี่ย ตัวนี้จะนิ่มมากนี่นะคะ ข้อแตกต่าง แต่ว่าเออ Alexa ในตำนานเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยค่ะ ที่โด่งดังมากๆเนี่ย เขาจะเป็นแผ่นหนังนะคะ ที่หูจับเนี่ยเป็นแผ่นหนัง แล้วก็มีเปียบางๆนะคะ ถักอยู่ด้านบนนะคะทุกคน ทีนี้มาพูดถึงวัสดุนะคะ ตอนนี้ค่ะ เขาก็คือปรับเป็นเป็นหนังวัวทั้งหมดเลย รวมใบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งสมัยก่อน Alexa เนี่ยค่ะ ก็จะผลิตด้วยเอ่อ soft buffalo ค่ะ เป็นส่วนใหญ่นะคะ ถ้าทำไม่ใช่เป็นหนังแบบอื่นที่ที่เป็น seasonal ของเขานะคะ ปกติก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยเนี่ยจะเป็น soft buffalo ซึ่งจะไม่อยู่ทรงเท่าใบนี้นะคะทุกคน ก็คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ไม่อยู่ทรงเนี่ยค่ะ ยิ่งยิ่งใบนี้นะคะ หนังเขาก็จะแข็งกว่า แล้วก็อยู่ทรง แต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี่ยค่ะ เป็นเป็น full grain เนี่ย นิ่มก็จริงก็อยู่ทรงเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปดูเคล็ดลับกันด้านในค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราดูรูปลักษณ์ข้างนอกก่อนนะคะ signature ของความเป็น Alexa เลยนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะที่หูจับ หูจับเนี่ยก็เป็นเป็นหนังถักนะคะ เป็นเปียแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็จะมี postman lock นะคะ อยู่ด้านหน้า พร้อมด้วยสายเข็มขัดทั้งสองด้านสองข้างแบบนี้นะคะ เห็นปุ๊บนี่คือจะรู้เลยค่ะ นี่คือ Alexa ของ Mulberry ค่ะ หน้าตาจะคล้ายๆกระเป๋านักเรียนว่าไหมคะเนี่ยค่ะ เป็นกระเป๋าทรง satchel นะคะ เป็นแบบว่าเออจุของได้เยอะนะคะ แล้วก็มีเอกลักษณ์ความเป็นส่วนตัว ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ใบนี้เลย แล้วก็เออใบที่ออกมาพร้อมรุ่นนี้เนี่ย ตัวอะไหล่นะคะ จะเป็นสี light gold ค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกจุดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรง postman lock นะคะ แล้วก็ตรงหมุดนะคะ ทุกจุด แล้วคือตรงหมุดทุกจุดเนี่ยค่ะ จะมีเอ่อจะเป็นมีคำว่า Mulberry นะคะ อยู่ที่ทุกจุดเลยค่ะ รวมถึงเข็มขัดนะคะ เข็มขัดเหมือนกันค่ะ เข็มขัดที่ที่อยู่ที่สายนี่ด้วยนะคะ ทุกคน อืม แต่ใบใหญ่นี่ไม่มีค่ะใบจะมีแต่ใบเล็กที่จะมีคำว่า Mulberry อยู่ที่เข็มขัดนะคะแต่อันนี้ก็คือ เอ่อ ตัว Postman Lock อะค่ะ จะมีคำว่า Mulberry อยู่ด้านล่าง แล้วก็ด้านบนเนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นต้น Mulberry ค่ะ ค่ะ เอ่อ เรามาเปิดดูด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะ เราก็เปิด Postman Lock ออกนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เปิดเข็มขัดออกสองด้าน ซึ่งเข็มขัดเนี่ยค่ะ เป็นตัว magnet นี่ แล้วก็ตรงที่เข็มขัดนะคะ ก็จะมีทั้งสองข้างเลยนะคะ ก็จะมีอะไหล่นะคะ อยู่ด้านล่าง แล้วก็มีต้นมัลเบอร์รี่อยู่แบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ด้านในนะคะ ใบของพลอยเนี่ย ใบเนี้ย ตัว lining ด้านบนเนี่ยค่ะ จะเป็น suede ค่ะ สีเทานะคะ ก็คือสี charcoal ค่ะ สีเดียวกับตัวกระเป๋า ส่วนด้านในกระเป๋าเลยเนี่ย นี่ค่ะ จะเป็นผ้าค่ะ เป็นผ้าแจ็คการ์ดนะคะ ค่ะ แล้วก็พิมพ์ลายเป็นเป็นลาย monogram นะคะ รูปต้นมัลเบอร์รี่นี่ค่ะ ด้านในนะคะ เป็นช่องกว้างๆเลยหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็จะมีช่องเล็กๆนะคะ เป็น pocket สองช่อง ด้านหน้าเนี่ยหนึ่งช่อง นี่ค่ะ สามารถเอามือล้วงไปสุดได้ประมาณนี้นะคะ pocket ด้านหน้าเนี่ย ไม่มีซิป นี่นะคะ แต่ว่าด้านหลังอะค่ะ จะเป็นซิปนะคะ แล้วก็ตัวที่จับเนี่ยเป็นแผ่นหนังเนี่ยค่ะซิปก็ลื่นๆแบบนี้นะคะ ซึ่งซิปข้างหลังเนี่ยก็คือใส่ของได้เนี่ยประมาณนึงเลยเนี่ยก็ล้วงมือไปได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะจะมีแผ่นหนังเนี่ยค่ะอยู่ตรงตรงกระเป๋าซิปเนี่ยนะคะ จะมีแผ่นหนังนะคะ เป็นสีเดียวแล้วก็ลายเดียวกับตัวกระเป๋าเลยนะคะ ก็คือเป็น hot stamping นะคะ เขียนว่า Mulberry นะคะ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นเหมือนเป็น Mulberry England อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ใบนี้นะคะ ก็เหมือนกันค่ะ มาพร้อมกับสาย cross body ค่ะ นี่ ซึ่งสาย crossbody ของเขานะคะ ก็จะเป็นหนังแบบเดียว สีเดียวกับตัวกระเป๋าเช่นกันค่ะ เนี่ยค่ะ สี charcoal ทีนี้ตัวล็อกของเขาเนี่ย เนี่ยค่ะ คืออันเนี้ยถอดใส่ใส่แล้วก็ถอดง่ายมากนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ตัวล็อกของเขาก็เป็นสี light gold อย่างนี้เหมือนกัน เป็นลักษณะแบบนี้ ไว้เกี่ยวนะคะ แล้วก็มีคำว่า Mulberry นะคะ อยู่ที่อะไหล่ทั้งสองข้าง ไม่ว่าจะหันด้านนี้หรือด้านนี้ อย่างนี้นะคะ ก็จะมีคำว่า Mulberry ทั้งสองด้านค่ะ แล้วก็สายกระเป๋าของเขาเนี่ยด้วยความที่ใบเนี้ยเป็นใบใหญ่พลอยก็ให้เขาเจาะเพิ่มนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเข็มขัดเนี่ยก็เป็นสี light gold ตรงนี้จะมีคำว่า Mulberry อยู่ทั้งสองข้างเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เหมือนว่าเขาเป็นใบใหญ่พลอยก็มองว่าถ้าเป็น crossbody เนี่ยมันก็ไม่เข้ากับรูปร่างของพลอยนะคะพลอยเป็นคนตัวสูงน้อยมากค่ะ เสร็จแล้วพลอยก็เลยให้เขาเนี่ยเจาะสายเพิ่มค่ะ เพื่อที่จะแบบว่าให้สายเนี้ยสั้นขึ้น เมื่อเวลาที่เราไม่สามารถถือได้เนี่ยพลอยก็จะแบบเหมือนใช้สะพายเอาแต่ส่วนใหญ่ใบเนี้ยพลอยก็จะชอบถือมากกว่านะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็สายเขาเนี่ยเวลาไม่ใช้อ่ะสามารถเก็บเข้าไปได้เลยค่ะ ด้วยความที่เขาใบใหญ่ นี่นะคะ นี่ แล้วก็ เอ่อ เวลาใช้กระเป๋าใบนี้นะคะ ก็คือแนะนำมาจากทางร้านเลยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะปิดแค่ postman lock ใช่ไหมคะ เพราะมันมันก็ถือว่าได้แล้ว แต่จริงๆแล้วนะคะ เราควรจะปิดให้ครบค่ะ เพราะว่าเขาคำนวณมาว่ามันจะดีกว่ากับตัวทำให้กระเป๋าเนี่ย balance กว่าช่วยเรื่องหูเรื่องการรับน้ำหนักอะไรทุกอย่างนะคะ ถ้าเรารักจะใช้ใบนี้เนี่ยก็ควรจะปิดให้ครบทุกจุดค่ะทุกคน นี่ แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าตัว magnet ตรงนี้นะคะ ความพิเศษของเขาก็คือเขาแน่นนะคะ เหมือนว่าขนาดเราไม่ได้ใส่ของหรืออะไรด้วยซ้ำเขาสามารถหากันเองได้ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีตัวนี้ด้วยนะคะ มีฐานที่ตัว magnet ตัวนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้เราแบบว่าหาง่าย เวลาว่าให้เข้าไปแล้วก็อันใหญ่ใช้งานง่ายมากค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็อยู่ทรงนะคะ เรามาดูข้างๆกันนะคะ ทุกคน นี่ข้างๆก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ย มองด้านข้างจะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เนี่ยเพราะว่าหน้าตาคล้ายๆหมอนอิง อันนี้จะเป็นลักษณะของเขาเนี่ยค่ะ สองข้างนี้นะคะ ด้านหลัง เนี่ยค่ะ ด้านหลังก็จะเรียบๆนะคะ ดูดูเหมือนไม่ค่อยไม่ไม่ไม่เรียก็มีสายเข็มขัดด้านหลังเนี่ยค่ะ พาดพาดไปด้านหลังนิดหน่อยอย่างนี้นะคะ แต่ว่านี่ค่ะทุกคนเขาสามารถแกะได้ ขยายไซส์ได้ค่ะ ในวันที่เราบรรจุของเยอะๆ เนี่ยค่ะ ก็บรรจุของเยอะๆเนี่ย เราสามารถดึงเขาออกมาได้ เป็นกระเป๋าอีกทรงหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวพอจะเอาให้ดูปกตินี่ไม่ค่อยดึงออกมานะคะ เพราะว่ากลัวเขาจะแบบนี่ค่ะ เราสามารถถือเป็นแบบนี้ได้ แต่ส่วนตัวแล้วพลอยไม่เคยทำค่ะ แล้วก็ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนชอบทรงเดิมของเขาอย่างเงี้ยค่ะ คือเดิมเนี่ยพลอยเป็นคนที่ชอบ Alexa อยู่แล้ว แต่เดิมอะที่เราไม่ซื้อเพราะอะไรรู้ไหมคะ เฉ่มมากค่ะ คือแต่ก่อนเนี้ย ด้วยความที่เราเป็นเด็กใช่ไหมคะ เราก็แบบว่าเวลาจะซื้อใบไหน เราก็จะดูราคาดูอะไรแต่ก่อนอะเหมือนว่าราคาเขาก็ค่อนข้างสูงนะคะสำหรับเราอย่างเงี้ย เราอยากได้ก็ไม่กล้าไปจับ คือพลอยคิดว่าเขาเป็นเข็มขัดจริงๆพลอยก็เลยไม่เคยคิดจะไปซื้อ เพราะว่าถ้าเราต้องเหมือนคาดเข็มขัดเขาแล้วก็ถอดเข็มขัดเขาตลอดอย่างเงี้ย เราจะทำไม่ไหว มารู้ที่หลังเนี่ยค่ะ ตอนที่เขา re-edition เนี่ยค่ะ ว่าจริงๆเขาเป็น magnet ก็เลยเออ เสียเสียดายนะคะ ตอนนั้นเราก็ไม่มีรุ่นเก่าเนี่ยค่ะ แล้วสามารถปิดเข้าไปได้แบบนี้ค่ะ ทีนี้เรื่องการจุของนะคะ ทุกคน เรื่องการจุของเนี่ย ก็แทบจะไม่ต้องใส่อะไรให้ดูเลย เพราะว่าเขาใหญ่เขาใหญ่มากไซส์ regular เนี่ยเขาใส่ได้ทุกอย่าง iPad ก็ยังใส่ได้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เขารับน้ำหนักดีค่ะ เพียงแต่ว่า เออที่ที่จะแนะนำนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นกระเป๋าใบใหญ่ กระเป๋าใบใหญ่แล้วก็ pocket ของเขาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากอะไรอย่างนี้นะคะพลอยก็คือแนะนำว่าถ้าเราใช้กระเป๋าใบใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยพลอยก็จะมี นี่ อันนี้ของโมจินะคะ เนี่ยค่ะ เป็นกระเป๋าอย่างเงี้ย เอาไว้ใส่ของเล็กๆ ของเล็กๆ ที่เราจะแบบว่า cotton bud กระจก กระดาษซับมันอะไรอย่างงี้นะคะ ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็ถึงเราจะใส่ในกระเป๋า เพราะว่ากระเป๋ามินิเนี่ย เราต้องแยกของเป็นชิ้นๆใช่ไหมคะ แต่ใบใหญ่เนี่ยค่อนข้าง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้แบ่งช่องอะไรเยอะค่ะ เขาเป็นช่องโล่งๆอ่ะ มันก็จะหาของยากเนี่ยค่ะเขาก็จะทำแบบนี้นะคะ เป็นเทคนิคค่ะ อืม มาดูด้านล่างนะคะ ก็คือด้านล่าง ด้านล่างนี้ไม่ไม่มีอะไรนะคะ เป็นหนังเรียบๆ แต่ว่า เออเป็นหนังอีกหนึ่งเส้นนะคะ รองเอาไว้นะคะ เพื่อให้อยู่ทรง แล้วพลอยอ่ะก็ส่วนใหญ่บางทีก็จะเอาเอาตัวเข็มขัดเนี่ยค่ะ เก็บไว้แบบนี้เนี่ยค่ะ เพื่อความเรียบร้อย แต่บางคนนะคะเขาก็ชอบแบบอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบางทีพลอยก็บางทีก็กลัวมันหักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็อีกอันนึงสุดท้ายค่ะ ที่จะ บอกนะคะว่าข้างในเนี่ยด้วยความที่รุ่นนี้ค่ะเขาเย็บเป็นโครงอ่ะทุกคน ทั้งใบเล็กด้วยนะคะ เขาจะมีโครงในการเย็บค่ะทำให้ อยู่ทรงมากขึ้น ซึ่งซึ่งตอนนี้นะคะ ถ้าถ้าเราใช้เนี่ยมันจะอยู่ทรงกว่าในอดีตเยอะ นี่ค่ะ คือพลอยก็ถือว่าชอบเลยนะคะ ตัวที่ re-edition เนี่ยค่ะ ถือว่า perfect ขึ้นแล้วก็เนี่ยค่ะ ก็เลยซื้อมามาสองใบแล้ว แล้วก็มีโครงการจะซื้ออีกในสีอื่นด้วยนะคะ นี่พูดไว้เบาๆค่ะ เดี๋ยวคนข้างๆเขาตกใจว่าซื้ออีกแล้ว ค่ะ ก็อันนี้นะคะ ถ้าถ้าใครชอบนะคะ ตอนนี้ก็ติดตามกันได้ที่ Mulberry นะคะ ซึ่งพลอยก็ได้ยินมาเหมือนกันว่า ตอนนี้เขาจะปรับราคาขึ้นค่ะ ถ้าถ้าใครสนใจหรืออะไรนะคะ ก็รีบเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ เผื่อว่าจะได้ราคาที่ดีกว่า ค่ะ ขอบคุณค่ะ